สวัสดีค่ะ พบกับช่อง YouTube Somma Taro เปิดไพ่ทายดวงชาวราศีกุม และลัคนากุมประจำเดือนพฤษภาคม 2565 ชาวราศีกุมดูได้ ลัคนากุมดูได้ ช่อง YouTube Somma Taro เปิดดวงด้วยไพ่ยิปซี ใช้หลักเกณฑ์การแบ่งวันที่ และการผูกลัคนาตามหลักโหราศาสตร์ไทย ดวงนี้เป็นดวงโดยรวม ไม่ยึดถือยึดติดเป็นดวงของใครคนใดคนหนึ่ง ดังนั้นฟังเป็นแนวทาง อาจจะตรงกับคุณหรือไม่ตรงกับคุณเลยก็ได้ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แต่ถ้าใครชื่นชอบแล้วอยากดูดวงด้วยกันเป็นการส่วนตัว ทักแชท page Facebook ส้มมะพยากรณ์ ราคาเริ่มต้น 1 คำถาม 39 บาท 2 คำถาม 78 บาท 3 คำถาม 99 บาท และ 5 คำถาม 149 บาท กติกาง่ายๆ ทักข้อความมาในเพจ เลือกแพ็กเกจโอนเงิน พร้อมกับส่งสลิปและส่งคำถามมาได้เลย ตอบให้รวดเร็วทันใจ มันเป็นอะไรที่ประหยัดมากๆ และรวดเร็วมากๆ แต่กรณีที่ใครอยากโทรคุย 20 นาทีราคาเริ่มต้น 299 บาท และ 30 นาที 399 บาทค่ะ ฝากกดติดตาม กดแชร์ และ comment ช่อง YouTube Somma Taro เป็นกำลังใจให้แม่หมอด้วยนะคะ แล้วก็ อันนี้ต้องบอกนะ ใครอยากได้ lock screen wallpaper มือถือเสริมดวง สามารถทักแชทได้เช่นกัน 239 บาท จัดให้แบบบุฟเฟ่จุใจ อยากเสริมดวงเรื่องไหนบอกแม่หมอได้เลย ส่วนเทียนมงคลครอบจักรวาล ก็จุดทุกเดือนชุดละ 199 บาทจ้า เดือนนี้เบื่อหน่ายท้อเซ็งยังไงไม่รู้นะ ชาวราศีกุมอะ งานเหนื่อยงานหนักหักโหมหรืออย่างไร ช่วงนี้แลดูสภาพจิตใจไม่ค่อยดี เหมือนไม่ค่อย happy กับสิ่งที่เป็นอยู่ เหมือนไม่ค่อย happy กับงานที่ทำ อยากเปลี่ยนงานหรอ อยากย้ายงานหรอ หรืองานที่ทำอยู่ตรงนี้เนี่ย คนมันไม่ดี งานก็เหนื่อยหรือยังไง ทำไมดูแล้วมันมาทั้งแบบ 9ไม้เท้าอะ 9ไม้เท้า 10ไม้เท้า เหนื่อยหนักและหักโหมจังเลย โอ้โห ทุกคนฝากความหวังไว้ที่ดิฉันหมดเลยค่ะ เหมือนดิฉันเป็นความหวังของหมู่บ้านค่ะ คนนั้นก็เอางานมาให้ฉัน คนนี้ก็เอางานมาให้ฉัน ฉันเหนื่อยหนัก ฉันหักโหมอยู่คนเดียว แล้วประเด็นสำคัญเนี่ย มันไม่ได้อยู่แค่การเหนื่อยกายนะ มันไม่ใช่แค่ปริมาณงานเยอะนะ แต่คนก็เยอะ แต่คนก็รุงรังอะ แล้วเหมือนทำดีก็ไม่ได้ดี ทำดีก็ไม่ได้รับผลประโยชน์ ไม่ได้รับการตอบแทนที่ยุติธรรม ทำงาน 10 ปีบางทีก็ไม่รวย ทำงาน 10 ปีบางทีก็ไม่ประสบความสำเร็จและก้าวหน้า มันเป็นความเติบโตที่ค่อนข้างมีความล่าช้า แล้วคุณเองรู้สึกว่าฉันเริ่มจะไม่ไหวแล้วนะ ฉันอยากลาออกแล้วนะ เหมือนตอนเนี้ย คุณรู้สึกว่า คุณไม่ happy กับงานที่ทำ ไม่ happy กับคน เพราะบางคนจ้องจะจับผิด จ้องแต่จะเพ่งเล็งแล้วเหมือนอคติกับคุณน่ะ มันเลยทำให้ช่วงนี้คุณอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลง อารมณ์ร้อน ใจร้อน หรือบางทีหงุดหงิดอารมณ์เสีย หรือบางทีก็เบื่อหน่ายท้อเซ็งอ่ะ มันไม่มีกระจิตกระใจจะทำงาน เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าแผนการอยู่ในหัวคุณ คุณบอกว่าไม่เอาแล้วฉันไม่อยากอยู่แล้วฉันอยากเปลี่ยนงานแล้วว่าฉันไม่ไหวฉันไม่ทนแล้วนะ แต่ตอนนี้มันยังไม่ได้งานที่ดีที่ตอบโจทย์รอก่อนนะ แผนการที่จะลาออกตั้งเป้าหมายไว้ว่าถ้าฉันได้งานใหม่ฉันลาออกแน่นอน แล้วหางานใหม่ได้เลย สัญลักษณ์ของหนึ่งไม้เท้าคือการเริ่มต้นใหม่ งานที่หวัง ตำแหน่งที่หวัง สิ่งที่คุณอยากได้ สิ่งที่คุณอยากทำ สัญลักษณ์ของหนึ่งไม้เท้าคือการเริ่มต้นใหม่ ขอแค่คุณชัดเจนกับตัวเองนะ ราศีกุม ขอแค่คุณชัดเจนกับตัวเองนะ ว่าไม่เอาแล้ว ไม่อยากทำแล้ว ไม่อยากอยู่แล้ว จะไปแล้ว ชัดเจน ไม่ใช่ วันนี้เบื่อหน่ายจังเลย อยากลาออกแล้ว วันนี้มาทำงาน อ๋อ มีความสุขจังเลย อุ้ยไม่ออกละ อย่าเป็นไบโพล่า อย่าทำตัวกลับไปกลับมา จะลาออกก็วางแผน แต่ถ้าไม่ลาออกก็อดทน ทำต่อไป มันอาจจะมีแบบแผน เดี๋ยวมันก็ก้าวหน้า เดี๋ยวมันพัฒนา แบบนั้นก็เป็นได้ อย่าเป็นคนที่เข้าใจยาก เพราะถ้าคุณไม่เข้าใจตัวเอง มันก็ไม่มีใครเข้าใจคุณ แต่เดือนนี้ข้อดีก็คืออาจจะได้รับการสนับสนุนหรือช่วยเหลือจากเพศตรงข้าม เพราะฉะนั้นไม่ไหวอย่าฝืน ถ้าไม่แฮปปี้กับสิ่งที่เป็นอยู่ เริ่มต้นใหม่ หางานใหม่ อย่ากลัว อย่ากังวล เดือนนี้นะ อาชีพที่เกี่ยวกับ พริตตี้ PR เลขานุการ งานเอกสาร ธุรกิจที่เกี่ยวกับผู้หญิงเพศหญิง งานที่เกี่ยวกับความสวยความงาม ร้านเสริมสวย นวดสปา ร้านทำเล็บ อะไรอย่างเงี้ย คลินิกศัลยกรรม ค่อนข้างประสบความสำเร็จและค่อนข้างโดดเด่นนะคะ เดือนนี้เป็นเดือนที่ไม่ได้แย่ แต่ตัวคุณเองต้องรู้ตัวนะ ไม่มีความสุข ไม่ไหว อย่าฝืน ส่วนเรื่องเงินดี มองว่าดีนะ เพราะว่า อัศวินขี่ม้าถือเหรียญเนี่ย มากับพระราชินีถือเหรียญ เงินค่อนข้างดี มีโอกาสได้จับเงินก้อน สภาพคล่องทางการเงินดี รายรับดี บอกเลยว่ารายรับดี โชคลาภก็โดดเด่น แต่โชคลาภส่วนใหญ่มาจากเพศตรงข้ามนะ คุณมีโอกาสได้จับเงินก้อนแน่ๆ แต่ คุณต้องเป็นนักวางแผนการเงินให้ดี ไอ้เรื่องรายรับอะงานอะไรบางอย่างที่ทำหลายๆอย่างอะมันจะทำให้คุณน่ะมีรายรับเข้ามาหลายทาง หรือบางครั้งโชคลาภทำให้คุณได้จับเงินก้อน หรือบางทีทำให้คุณได้รับการสนับสนุนจากเพศตรงข้าม รวมไปถึงคนมาชอบคุณแล้วเปย์คุณเอาเงินให้คุณ หรือสิ่งที่คุณลงทุนลงแรงไว้ มันผลิดอกออกผลงอกเงย คืนทุนได้ผลกำไร แต่ข้อเสียของเดือนนี้เนี่ย ได้เงินมาง่าย หมดง่าย ได้เงินมาไวหมดไว สัญลักษณ์ของพระราชินีถือเหรียญแล้วก็ สัญลักษณ์ของพระราชินีพระจันทร์น่ะ มันเป็นความ หรูหรา ฟุ้งเฟ้อ ฟุ่มเฟือย ติดเพื่อน เพื่อนใช้ของแพง ฉันก็ต้องแพง เพื่อนไฮโซ ฉันก็ไฮโซ เขามีอะไร ฉันก็ต้องมีอันนั้น อะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ย คุณต้องดูด้วยนะ มันจำเป็นหรือไม่จำเป็น ไม่ใช่ว่าอยากมีตามเขา อยากซื้อตามเขา แล้วสุดท้ายนั่งถามตัวเอง อ้าว เดือนนี้ฉันเอาเงินไปไหนหมดอ่ะ อ้าว เดือนนี้หายไปไหนหมด โห เงินเดือนนี้ฉันได้เยอะมากเลย แต่เก็บเงินไม่อยู่ไง ได้เงินมาง่าย หมดง่าย เพราะฉะนั้นอะไรที่มันหรูหรา ฟุ้งเฟ้อ ฟุ่มเฟือย มากเกินความจำเป็น ประหยัดได้ก็ประหยัดนะคะคุณขา ส่วนในเรื่องของความรัก คนมีคู่เหนื่อยนะ บอกเลย เดือนพฤษภาคมนี้ราศีกุมอ่ะ สัญลักษณ์ของไพ่เก้าไม้เท้ามันเป็นไพ่ไม่ไหวแล้วว่า ฉันเหนื่อยมาเยอะแล้วเด้อ ฉันทนมาเยอะแล้วเด้อ ฉันก็อดทนสุดๆแล้วนะ ความเครียดความกดดันอะไรหลายๆอย่าง นิสัยเดิมๆ พฤติกรรมเดิมๆ ฉันถอดใจแล้วนะ หรือบางทีไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่ดวงเมียน้อย ใครนอกใจใคร คุณนอกใจแฟนหรือแฟนนอกใจคุณ ทำไมมันดูลึกลับซับซ้อน ทำไมมันดูมีลับลมคมในหรือมีอะไรไม่เปิดเผย ถ้าไม่ไหวหลายคู่อาจจะตัดสินใจจบ อาจจะตัดสินใจเลิกรา แล้วสัญลักษณ์ของการมีมือที่3 สัญลักษณ์ของการมีรักซ้อนค่อนข้างโดดเด่น เพราะฉะนั้นเนี่ยเอายังไง เคลียร์ได้เคลียร์ จบได้จบ จบแล้วเริ่มต้นกันใหม่ แต่ถ้าจบแล้วมันไม่ได้ จบแล้วมันไม่ไหวก็บายบาย บ้านใครบ้านมันนะ สำหรับคนโสด คนโสดจะได้เปรียบเพราะมีโอกาสเจอรักแรกพบ แต่การเจอรักแรกพบเนี่ยให้ระมัดระวังคนมีคู่ ให้ระมัดระวังคนมีเจ้าของ หรือบางทีมีคนเก่าๆกลับมาง้อขอคืนดี อยู่ที่ตัวคุณแล้วแหละจะเอาหรือไม่เอา ช่วงนี้คนราศีกุมอาจจะมีรักเพศเดียวกัน สัญลักษณ์ของไพ่ไบเซ็กชวลค่อนข้างโดดเด่น เพราะฉะนั้นความรักไม่มีถูกไม่มีผิด คุณจะรักใครเพศไหนก็ได้ ความรักไม่ได้ขึ้นอยู่กับเพศ แต่สิ่งที่ต้องเตือน ไม่เอาคนมีเจ้าของ ถ้ามีแฟนแล้วต้องเป็นแบบ เป็นรักในความลับต้องเป็นรักซ้อนแบบนั้นไม่เอานะคะ สุขภาพระมัดระวังกล้ามเนื้อบ่าไหล่หลัง การยกของหนัก การก้มหรือการนั่งเป็นระยะเวลานานต้องระมัดระวัง ช่วงนี้คุณผู้หญิงระมัดระวังช่องท้อง มดลูกรังไข่ คุณผู้ชายระมัดระวังโดยเฉพาะนักดื่มทั้งหลาย ตับและไตรวมไปถึงกระเพาะปัสสาวะต้องระมัดระวังให้ดี ช่วงนี้เซนส์แม่น ลางสังหรณ์แม่น ขอพรพระแม่ธรณีได้ ขอพรพระโพธิสัตว์กวนอิมได้ ปักธูป16 ดอกกลางแจ้ง บุญกุศลใดที่ฝากพระแม่ธรณีไว้ขอเบิกมาใช้ ลางสังหรณ์โชคลาภช่วยคุณได้ในเดือนนี้ ไม่ไหวอย่าฝืน ใครอยากตรวจเช็คดวงชะตา อยากจะลาออกจากงาน อยากจะวางแผนชีวิตแต่ไม่มั่นใจคิดไม่ได้คิดไม่ตก ทักแชท Facebook ส้มมะพยากรณ์ เรามาคุยกัน ส้มมะยินดีให้บริการ จุดเทียนเสริมดวงก็ได้ วอลเปเปอร์เสริมดวงก็ได้ แล้วอย่าลืมกดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ